จากนักมวยกว่า 200 คนทั่วประเทศ ผ่านการโดนกำปั้น จนได้ยอดนักมวยฝีมือดีเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้าย มวยรอบปูนเสือ ใครจะได้ครองบัลลังก์แชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 เพชรหัวไทรสาธิต ซี.ดี หรือดาราวิทย์เจดาโฮอายุ 17 ปีฉายาขุนเข่าดิจิตอล สถิติการชก 111 ไฟต์ชนะ 70 ไฟต์แพ้ 31 ไฟต์เสมอ 10 ไฟต์ เด็กหนุ่มสายเลือดสตอจากจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยใจรักและแรงสนับสนุนจากผู้เป็นพ่อเขาจึงเดินตามรอยพี่ชายที่เป็นนักมวยอยู่ก่อนแล้ว เริ่มก้าวสู่สังเวียนผ้าใบในวัยเพียง 9 ขวบสองพี่น้องมีความตั้งใจว่าจะอาศัยกำปั้นเก็บเงินสร้างบ้านให้ครอบครัวให้ได้ ด้วยความยากจนทำให้พ่อแม่ของเพชรหัวไทรต้องย้ายตามลูกๆมาทำงานที่ค่ายมวยในกรุงเทพ โดยแม่เป็นแม่ครัวส่วนพ่อเป็นคนดูแลนักมวย เป้าหมายในการชกมวยของเขาคือการก้าวเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายปลายทางแห่งการเป็นแชมป์คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะนี่คือหนทางที่จะทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมเพียงแค่อาศัยใจรักและความอดทนเท่านั้น ร่วมเชียร์และให้กำลังใจเพชรหัวไทรสาธิต ซี.ดี ผ่านทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ